พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่
เราก็ช่วยกันรณรงค์นะครับจักรยานนี่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์นะ มันถ้าคนชั่วไม่ปั่นจักรยานอ่ะผมถือคติอย่างเงี้ย คนปั่นจักรยานนี่ต้องคนดี เรื่องเรื่องคอร์รัปชันนี่ ในวงการจักรยานไม่มีครับมันมีแต่พี่น้องกัน ตรงไปตรงมา
ในมุมมองของชาวจักรยานส่วนมากจะเข้าใจว่าการปั่นต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องการเมือง
รักกัน
มุมมองของพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ใช่การเมืองครับ การคอร์รัปชันมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องระดับชาตินะครับไม่ใช่เรื่องการเมืองแบบที่ปัจจุบันที่เป็นอยู่เนี่ยนะ ทุกอย่างในในระบบของการปกครองประเทศเนี่ยถ้าไม่มีการคอร์รัปชันประเทศมันจะเจริญมากกว่านี้ ที่เห็นชัดเจนนะครับเรื่องงบประมาณในการ สร้างถนน ยกตัวอย่างสร้างถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหลวงชนบทหรือว่าทางหลวงแผ่นดินนะครับ ทุกอย่างเวลาประมูลงานนะฮะ ปัจจุบันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้องบวกในการคอร์รัปชันเป็นเอาเงินยัดใต้โต๊ะ เพื่อจะให้ให้ให้ได้โครงการอันนี้เข้ามานะครับยกตัวอย่างให้เห็นเลย ทุกอย่างต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น หรือว่าทางทางหลวงใหญ่ๆนี่นะฮะงานก่อสร้างงานการประมูลงานจากราชการนี่ ทุกอย่างต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผมเป็นกรรมการสหภาพแรงงานมา แปด ปีนะครับองค์กรนี้จะเป็นการต่อต้านคอร์รัปชันในในการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่ง ที่ผมทำงานอยู่มา สี่สิบเอ็ด ปีนี่ ยังตรวจไม่เจอครับ
โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงญาติไม่โกง